บายทวงคืนผืนป่าบ้างไหมครับมีไหม กรรมสิทธิ์เรื่องที่ดินเดี๋ยวนี้ มีเนาะ ในจังหวัดมุกดาหารเราเป็นจังหวัดที่มีที่ดินป่าไม้ครึ่งหนึ่งของจังหวัดใช่ไหมครับ เรามีปัญหาในช่วง รัฐบาลยุคคสช.ที่มีนโยบายทวงคืนผืนป่า ใช่ไหมครับดำเนินนโยบายหลายอย่าง กับ ชาวบ้านนะครับกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่มาก่อน คราวที่แล้วผมมาฟังเรื่องนี้มีเรื่องอะไรอีกเรื่องน้ำใช่ไหมครับแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร แล้วก็มีเรื่องน้ำกินน้ำใช้ไหนยกมือให้ผมดูหน่อยใครน้ำประปาที่บ้านยังไหลไม่แรงเปิดออกมาเป็นสีชานมครับ โอ้เพียบเลยนี่เยอะเลยเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เล็กมาว่าให้ฟังต่อนะว่ามีนโยบายอะไรบ้าง เรื่องแดนคือเรื่องอะไรครับเรื่องการค้าชายแดน คราวที่แล้วผมมาขึ้นเวทีผู้นำฝ่ายค้าน การค้าชายแดนก็ได้รับเสียงสะท้อนว่าซบเซาลงไปตลาดอินโดจีนไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อน สุดท้ายมีเรื่องการท่องเที่ยวครับมุกดาหารคือ1 ใน 3จังหวัดสนุกใช่ไหมเราอยู่ในกลุ่มสกลนครนครพนมมุกดาหาร แต่ผลปรากฏว่าจำนวนนักท่องเที่ยว หลังวิกฤตโควิด จำนวนนักท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหารไม่กลับมาเท่ากับแต่ก่อนไม่เหมือนเพื่อนๆในกลุ่มจังหวัดสนุกจังหวัดนครพนมนี่จำนวนนักท่องเที่ยวเขากลับมาเท่าเดิมแล้วนะครับแต่มุกดาหารเนี่ยกลับมาไม่เท่าเดิม อันนี้คือ4ปัญหาหลักๆที่คราวที่แล้วปลายปีที่แล้วผมมาที่นี่ได้รับฟังปัญหาจากพ่อพ่อแม่แม่ไปนะครับ ซึ่งหลายๆเรื่องเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าพรรคประชาชนผมรับเรื่องไปแล้วกลับไปดำเนินการอะไรให้และวันนี้อีก4มื้อข้างหน้า กากบาทที่พ่อพ่อแม่แม่จะกาลงในช่องทั้งบัตรใบสีน้ำตาลบัตรใบสีเขียวอมฟ้า บัตรเลือกตั้งทั้ง2ใบเนี่ย จะเกี่ยวข้องอะไร กับปัญหาต่างๆเหล่านี้เรื่องปากท้องเรื่องคุณภาพชีวิตดีๆทั้งหมดนะครับ จริงๆเรายังมีปัญหาอื่นอีกเยอะเนาะนอกจาก4เรื่องที่ผมบอกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอ้โหโรงพยาบาลแออัดใช่ไหมครับมีปัญหาเรื่องระบบการศึกษามีปัญหาอื่นๆอีก เดี๋ยวให้พี่เล็กให้คุณธนาธรมาขึ้นเวทีต่อจากผมมาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านฟังนะครับ ทุกท่านครับ สิ่งที่วันนี้ผมอยากมาเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญ ว่าอีก4วันข้างหน้านี้การเลือกตั้ง วันที่1กุมภาพันธ์นี้มีความสำคัญอย่างไร นะครับ หลายๆปัญหาที่ผมบอกมาเรื่องที่ดินแน่นอนที่สุดผมรู้ว่าเรื่องนโยบายทวงคืนผืนป่าเรื่องปัญหาการถูกดำเนินคดีอาจจะห่างไกลจากอำนาจของอบจ.แต่ผมเชื่อว่าพี่เล็ก และทีมสอบจ.ของพรรคประชาชนจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคประชาชน เรามีนโยบายเรามีการนำเสนอร่างแก้ไขกฎหมาย ชุดกฎหมายแก้ไขปัญหาที่ดิน เพื่อพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดมุกดาหารเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในชุดกฎหมายแก้ไขปัญหาที่ดิน4ฉบับ ที่สสเล่าฟัง กำลัง อยู่ในกระบวนการยื่นเข้าสู่การพิจารณาในสภา4ฉบับนั้นมีอะไรบ้าง ฉบับแรกเรื่องพรบอุทยาน มีพรบป่าสงวน มีพรบอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และฉบับสุดท้ายสำคัญที่สุดครับเราเรียกว่าพรบนิรโทษกรรมคดีที่ดินที่เกิดจากคำสั่งของคสช.เพื่อ ยกเลิกการดำเนินคดีทุกอย่างนะครับของประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากนโยบายของรัฐบาลคณะปฏิวัติรัฐประหาร อันนี้คือเรื่องที่ดิน เรื่องที่สองเรื่องแหล่งน้ำครับเรื่องแหล่งน้ำ น้ำประปาเรามีนโยบายน้ำประปาสะอาดอยู่แล้วเรื่องแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร พี่เล็กสุพจน์มีนโยบายเดี๋ยวให้พี่เล็กสุพจน์มาเล่าให้ฟังเรื่องรายละเอียดมีนโยบายการทำบ่อบาดาล ขุดบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรให้พ่อพ่อแม่แม่ใช้เพื่อการเกษตรให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ เรื่องการค้าชายแดนและเรื่องการท่องเที่ยวเราก็มีนโยบายในการเปิดด่านเปิดจุดผ่อนผันกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอว่านใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่ดอนตาล นะครับหรือว่านโยบาย1อำเภอ1ถนนคนเดินก็ตามนะครับนี่คือชุดนโยบายทั้งหมดที่ผมได้รับฟังรับทราบปัญหามานะครับแล้วก็เข้าไปร่วมผลักดันการแก้ไขปัญหาเข้าไปร่วมในการพัฒนานโยบายร่วมกับพี่เล็กสุพจน์และก็ทีมงานสอบจของภาคประชาชนทุกคน พ่อพ่อแม่แม่ครับ นอกจากการกากบาทให้กับพี่เล็กสุพจน์แล้วบัตรใบสีอะไรนะเลือกนายกบัตรใบสีอะไร สีน้ำตาลเนี่ยเก่งมากครับขอบคุณครับ บัตรเลือกสอบจสีอะไรครับ สีเขียวอมฟ้านะบัตรเลือกสอบจสีเขียวอมฟ้า ฟังดูยากนะสีนี้ บัตรเลือกสอบจมีความสำคัญเหมือนกัน มีความสำคัญเหมือนกันเพราะอะไรครับ แน่นอนที่สุดนโยบายดีๆทั้งหมด ออกมาจากตัวนายกเป็นคนนำ แต่สอบจมีหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ผมอยากมาสื่อสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนฟังครับ ผมเข้าใจดีว่าการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสจ มีความสำคัญในการเป็นตัวแทนของทุกคนใช่ไหมครับ ร่วมงานบุญงานบวชงานประเพณีร่วมทุกข์ร่วมสุขเราต้องร่วมอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ทำหน้าที่อะไร คือการทำหน้าที่พิจารณางบประมาณคือการผ่านงบประมาณในสภาใช่ไหมครับ ลำพังถ้าวันนี้พ่อพ่อแม่แม่บอกว่าโอ้ถูกใจนโยบายพรรคประชาชนถูกใจนโยบายของพี่เล็กสุพจน์ บัตรใบสีน้ำตาลกาเบอร์หนึ่งให้พี่เล็กใบเดียวแต่บัตรใบสีเขียวอมฟ้าขอกาให้อีกสักคนที่เราเผื่อใจไปให้ เดี๋ยวนโยบายดีๆแบบนี้มันจะไม่เกิดเอานะ มันจะไม่เกิดเอาเพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่มีสจไปผ่านงบประมาณให้เนี่ย นโยบายที่เราได้นำเสน อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกเนี่ย ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะ เผลอๆวันดีคืนดี เกิดที่นี่เป็นเหมือนในอีกหลาย ๆ ที่นะอันนี้ผมได้ยินมาไม่ได้กล่าวหานะครับที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่บริบทการเมืองท้องถิ่นบางที่เป็นอย่างนี้ เกิดสจ อยากจะมาต่อรองกับนายกไม่ได้มีแนวคิดไม่ได้มีอุดมการณ์แบบเดียวกับเราไม่ได้มีนโยบายอยากผลักดันแบบเดียวกับเราบอกว่าถ้านายกไม่หางบให้เขาก็ไม่ผ่านงบให้แบบเดียวกันไอ้แบบนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ใช่ไหมครับคำว่าหางบคืออะไรทราบไหมครับ คำว่าหางบคืออะไรทราบไหมครับ กระบวนการการพิจารณางบประมาณในอบจเนี่ยปกตินายกเป็นคนทำงบประมาณเสนอ ทำงบประมาณเสนอเอาไปผ่านที่เนี่ยพูดง่ายๆคือถ้านายกกับสอบจ เคลียร์กันไม่ลงตัวพูดกันไม่รู้เรื่องคำว่าพูดรู้เรื่องก็คืออ่ะสจก็บอกกันก็หางบให้หน่อยเคลียร์แล้วกี่ล้านกี่ล้านก็ว่าไปถ้าเคลียร์กันไม่รู้เรื่องงบก็ไม่ผ่าน เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งใจความสำคัญที่ผมอยากมาสื่อสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนฟังจริงๆว่า อีกสี่มื้อข้างหน้านี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่าอีกสี่มื้อข้างหน้านี้ทำไมเราต้องกากบาทให้กับพรรคประชาชนทั้งสองใบ พ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมาแนวคิดจุดยืนอุดมการณ์ของพรรคประชาชนตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบัน เรามีเจตจำนงเดียวในการเข้ามาทำงานการเมือง คือต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลง ต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับต้องการทำให้คุณภาพชีวิตปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องทุกคนดีขึ้น แน่นอนที่สุดว่าการชนะการเลือกตั้ง การได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจการได้รับการเลือกตั้งเป็นสอบจ เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราไม่ได้มองชัยชนะของเราอยู่แค่จุดนี้ เรามองว่าชัยชนะของเราเป็นแค่ เครื่องมือที่ทำให้เราเข้าสู่อำนาจ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ แล้วตั้งแต่วันแรกครับที่คุณธนาธรเดี๋ยวน่าจะขึ้นมาพูดนะครับเป็นคนสุดท้าย ต่อจากผม บอกไว้ตั้งแต่วันแรกครับที่เขาชักชวนผมเข้ามาชักชวนพี่สุพจน์เข้ามาชักชวนสสแบงค์อิทธิพลจากขอนแก่นเข้ามาชักชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้ามานั่งฟังอยู่ตรงนี้ คุณธนาธรพูดประโยคแรกๆกับพวกเราว่าอะไร เขาบอกว่าเขาต้องการเข้ามาทำงานการเมืองระยะยาวเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อรณรงค์ในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดต่อสู้ทางความคิดใช่ไหมครับ เนาะการทำงานการเมืองระยะยาวในที่นี้แปลว่าเราต้องการผู้แทนที่ มีความสม่ำเสมอมีความมั่นคง มีความเชื่อมั่น ในจุดยืนของพรรครักษาแนวทางของพรรค สำหรับความสม่ำเสมอครับเปรียบเสมือนนักวิ่งมาราธอนไม่ใช่นักวิ่ง100 เมตรใช่ไหมครับเราต้องการความสม่ำเสมอคงเส้นคงวาและน้ำอดน้ำทนเชื่อมั่นว่าเราจะไปถึงจุดหมายได้ พี่เล็กสุพจน์ของผมครับเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอในการรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารมาโดยตลอด เขาเคยเป็นนายกเทศบาลตำบลที่บ้านใหญ่ ต่อมาเป็นรองนายกอบจ.ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอดมีประสบการณ์พร้อมลงมือทำงานทันที อีกหนึ่งอย่าง ที่พี่เล็กมีความมั่นคงในจิตใจมีความมั่นคงในหลักการรักษาอุดมการณ์พรรคตลอดเขาไม่ได้เพิ่งมาร่วมเดินทางกับพวกเราไม่กี่เดือนก่อนนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะลงสนามเลือกตั้งแล้วค่อยมา ร่วมเดินทางแล้วค่อยมาสมัครสมาชิกร่วมกับพรรคนะครับ การเลือกตั้งปี 63พี่เล็กก็ลงสนามการเลือกตั้งอบจ.มุกดาหารในนามคณะก้าวหน้า วันนั้นพ่อแม่พี่น้อง ส่งพี่เล็กเข้าเป็นอันดับที่เท่าไหร่ อันดับ3ใช่ไหมลงเลือกตั้งครั้งนั้นอันดับ3การเลือกตั้งปี 66ครับพี่เล็กลงในนาม ขอเสียง อีกหนึ่งครั้งขอโอกาสให้กับพวกเราอีกหนึ่งครั้งครับ วันเลือกตั้ง วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้อีก4 มื้อข้างหน้านี้ บัตรเลือกตั้งใบแรก บัตรสีน้ำตาลเลือกนายกกาเบอร์ เลือกนายกกาเบอร์ บัตรสีเขียวอมฟ้ากาสอบจ.กาให้กับพรรค ประชาชน เบอร์แต่ละเบอร์แต่ละเขตแต่ละอำเภอแต่ละหมู่ไม่เหมือนกันสอบจ.เบอร์ไม่เหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่เรายังไม่ได้เตรียมกันเมื่อกี้เรายังไม่ได้เตรียมกัน บัตรใบสีเขียวอมฟ้ากาให้กับสอบจ.กาให้กับพรรค โอเค ท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเอ๊ะตกลงบ้านเรา ต้องการบัตรใบสีเขียวอมฟ้าเบอร์ไหน ในโบชัวที่ถืออยู่เปิดออกมาดูได้นะครับวันเลือกตั้งถ้าลืมนั่งคูหาจะมี เขาแปะแผ่นกระดาษไว้อยู่ที่หน้ากระดานไปดูได้ นะครับดูดีๆ ถ้าไม่มั่นใจผู้สมัครคนไหนที่ พื้นหลังเป็นสีส้มสองเสื้อมีโลโก้สามเหลี่ยมหัวกลับตัวแทนจากพรรคประชาชนจำเบอร์เข้าไปกาเพราะในคูหาไม่มีชื่อไม่มีหน้าไม่มีโลโก้พรรคนะมีแต่เบอร์นะครับมีแต่เบอร์ นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ผมได้กลับมาเจอพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านอีกครั้งนะครับด้วยความผูกพันด้วยความอบอุ่นอากาศเย็นๆแต่ว่าร่างกายยังอบอุ่นอยู่นะครับก็ขอบคุณแล้วก็อยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับส่งเสียงปรบมือมาฟังนโยบายดีๆจากพี่เล็กสุพจน์สุอริยพงศ์ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ